หาดใหญ่ ผมขออนุญาตพูดเรื่องแบบที่พบเจอมาแบบ กับตัวเอง ใครเคยเจอบ้างใน Facebook เป็นตัวเองหรือเป็นเพื่อนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็จะเอามาลงใน Facebook ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นอะไรมีอะไรก็จะมาลงใน Facebook ผมเจอมา สมมุติสมมุติเรา ไปเที่ยวกับแฟนมา รักกันมากรักกันมานานคบกันมานานไปเที่ยวกับแฟนถ่ายรูปลงเฟซ อัพ status ว่า รักนี้ตลอดไป แล้วก็ สัญญาว่าฉันจะรักเธอคนเดียว ประมาณนี้ แต่ แต่สมมุติว่า บังเอิญคืนนั้นทะเลาะกัน แล้วบอกเลิกกัน พออีกวันหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นผู้หญิง ผู้หญิงจะโพสต์ว่า โสดไม่ได้โปรโมทแต่เป็นประโยชน์บอกเล่า คนดูคนที่เห็นอยู่เอาก็เห็นเมื่อวานมึงรักกันปานจะกลืนกิน ก็เห็นเมื่อวานยังบอกว่ารักนี้ตลอดไปอยู่ หรือหรืออาจจะมีอีกหนึ่ง status ก็คือ ขนาดคนมีแฟนยังเหงาแล้วคนโสดอย่างเราจะเหลืออะไร เนี่ย คือบางคนน่ะเสียใจอยู่แต่ทำเก่งไง ทำเก่งว่าเฮ้ยกูไม่เสียใจเว้ย กูไม่เสียใจเว้ย รู้ไหมว่าหลังจากที่โพสต์อันนั้นเสร็จแล้ว มันก็จะกลับไปส่องเฟซของแฟนเก่าของมัน แต่ผมชื่นชมครับ ผมชื่นชม ดีกว่าไปร้องไห้เสียใจงมงายว่าฉันขาดเธอไม่ได้ฉันจะตาย แบบนี้ไม่เอา แบบนี้ไม่เอามันเสียศักดิ์ศรี ไม่เอา เอาอย่างนั้นแหละดีแล้ว ที่อยากจะบอกคือ สมัยนี้ โลกมันเปลี่ยนไปพี่น้องครับโดยเฉพาะสาวๆเพลงต่อไปนี้ที่จะเล่นโดยเฉพาะสาวๆอยากจะทำอะไรต่อมีอะไร คิดหน้าคิดหลังกันให้ดีๆพลาดแล้วพลาดเลยเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้โดยเฉพาะเรื่องแบบนั้นเรื่องอย่างว่า ผมก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันครับ เรื่องแบบนั้นผมเชื่อว่าห้ามไม่ได้ ห้ามจะไม่ให้เด็กมีอะไรกันห้ามไม่ได้ครับ ผมคิดว่าแต่มันป้องกันได้พี่น้องป้องกันได้ เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรต่อมีอะไรกรุณายืดอกและพกถุงด้วยวัยรุ่นนะ โอ้โอ้ โอ้ เก็บความรักที่มันสะสม กับใจคนที่ไม่แน่นอน ให้ความรักนั้นมันสอน คน ให้รู้จัก กับตัวเธอที่ฉันนั้นรัก และก็ยอมให้เธอทุกสิ่ง แต่ตัวเธอกลับทอดทิ้ง ฉันไป คนละทาง ใช้ความมารยาหลอก เอาเล่ห์กล อุบายใช้ มีหน้าตาเอาไว้หลอก ที่ผู้ชายให้หลงจนมืดมัวสวยกันหัวใจ ขอบคุณมาก สอบไปตัว ก็ชัวไม่สน ไม่กังวลว่าฉันจะเป็นอย่างไร ไปตีเดียว ที่มัวผู้ชาย แต่งตัวอวดกายให้เขาเชยชมพอเขาได้ ดังใจโซ ก็จากไปทิ้งเชื้อไว้ให้เธอ เชื่อ